ไปให้กำลังใจเขาว่าการเจรจาของพวกเขาต้องประสบความสำเร็จเหมือนพวกเรา พี่น้องพร้อมใจกันไปสนับสนุนไปให้กำลังใจพวกเราหน่อยได้หรือไม่ ได้ขอเสียงปรบมือดังๆ
บนเส้นทางสายทานที่ผ่านพบ คือทำนบเหี้ยมโหดบนโขดหิน ตำนานแห่งประชาน้ำตาริน จึงอยากเดินบนดินจนสิ้นใจ สุวิทย์ วัดหนู เป็นลูกคนที่สอง ในจำนวนลูกทั้งหมด8คนของแม่กิ่งและพ่อสวงวัดหนู เกิดที่ตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นความหวังของพ่อแม่ชาวไร่ที่อยากให้สุวิทย์เป็นลูกสักคนหนึ่งในครอบครัว ที่มีโอกาสร่ำเรียนจนจบมหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2514 สุวิทย์สอบเข้าเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสน หรือมหาวิทยาลัยบูรพาในปัจจุบัน ที่นั่นไม่เพียงเป็นสถานที่ร่ำเรียนและแสวงหาความรู้ หากแต่สุวิทย์ได้ใช้สถานศึกษาแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ปัญหาสังคมที่เขามองเห็นความเหลื่อมล้ำมาตั้งแต่เด็กมหาวิทยาลัยอาจจะไม่มีคำตอบให้กับเขา แต่กิจกรรมเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคมที่มีกระแสสูงในหมู่นักศึกษาปัญญาชนร่วมสมัย และหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ได้ปลุกเร้าและให้คำตอบกับสุวิทย์ได้เป็นอย่างดี เขาเริ่มขึ้นเวทีปราศัย และนำเสนอคำตอบทางสังคมที่ค้างคาใจมาตั้งแต่เด็ก ถ่ายทอดให้กับเพื่อนนักศึกษาได้รับรู้ และขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้ปัญหาความไม่เป็นธรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2516 สุวิทย์ จึงเป็นแกนนำนักศึกษามหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒบางแสน นำรถบัสหลายคัน มุ่งหน้าเข้าร่วมชุมนุมประท้วงกรณีลบชื่อ9นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง และต่อมา ในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 สุวิทย์และเพื่อนนักศึกษาจากภาคตะวันออก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่ทุกคนภาคภูมิใจ หลังจากนั้น สุวิทย์ ได้รับเลือกจากเพื่อนนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ให้เป็น นายกองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน ช่วงนั้นเอง สุวิทย์ ได้ลงไปทำงานกับกลุ่มเกษตรกรภาคตะวันออกอย่างจริงจัง ได้เรียนรู้และช่วยเหลือชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น ร่วมเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำมาบประชันในปีพุทธศักราช 2518 และเป็นประชาชนอีกคนหนึ่งที่ได้ต่อสู้เรียกร้องร่วมกับสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทย จนในที่สุด เขาได้ข้อสรุปว่า เพราะปัญหาความยากจนไม่ได้เกิดจากความเกียจคร้านของชาวบ้าน หากแต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ไม่เสมอภาค ถูกเอารัดเอาเปรียบและขาดความยุติธรรม เป็นปัญหาทางชนชั้นที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างถึงรากถึงโคน แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าของสังคมไทย ที่ปัญญาชนผู้รักชาติรักประชาชนและรู้จักคิด ต้องกลายเป็นเป้าหมายจ้องทำลายล้างของกลุ่มผู้ไม่หวังดี ซึ่งมีอำนาจรัฐหนุนหลัง ผู้นำนักศึกษา ผู้นำเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ กรรมกร ตลอดจนปัญญาชนหลายๆคนค่อยๆถูกลอบสังหาร การคุกคามด้วยความรุนแรงนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งสถานศึกษาที่สุวิทย์ไปเป็นครูอยู่ที่นั่น หลังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน โรงเรียนช่างกลพระราม 6 ถูกลอบวางระเบิดจนอาคารเรียนเสียหายยับเยินต่อหน้าต่อตา มันเป็นเหตุการณ์เลวร้ายที่สุด ประสบการณ์จริงทางตรงที่ได้รับในครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีทางที่ชนชั้นปกครองจะยอมลงจากอำนาจอย่างง่ายดาย
ทีนี้ตั้งแต่พอเขาจบจากบางแสนมาไปรับปริญญากลับมาแล้วเนี่ยเขาก็ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ช่างกลพระราม6นะฮะเขา ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะระบบเผด็จการ <coughs> เขาก็จะมีต่อต้านบ้างเล็กๆน้อยๆมาอีกทีก็มาตอน เกิดเหตุการณ์6 ตุลา 19อ่ะพอเกิดเหตุแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ ผมก็ไม่ได้เจอแกอีกเลยอ่ะ แกก็หายเข้าป่าไปเลยฮะ
การฆ่าโหดนักศึกษาปัญญาชนในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ยิ่งตอกย้ำให้เขามั่นใจว่า หนทางการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปสู่สังคมที่ดีกว่า ไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่น สุวิทย์ จึงตัดสินใจไปเป็นทหารป่าเพื่อก้าวไปตามเส้นทางฝัน ที่จะร่วมกับมิตรสหายสรรสร้างสังคมให้มีความเป็นธรรม สุวิทย์ วัดหนู ในนามสหายเชิด เมื่อครั้งเป็นทหารปลดแอกในเขตป่าเขาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นสหายโอ หลังจากย้ายมาบุกเบิกเขตงานใหม่ในจังหวัดชุมพร ซึ่งที่นั่นสหายโอ ได้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าหมวดกองทหารปลดแอกเขตจังหวัดชุมพร และได้มีโอกาสปฏิบัติภารกิจสำคัญในการพิทักษ์ ศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์ที่เคยอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งด้วย เกือบ10 ปีที่สุวิทย์ได้ใช้ชีวิตในเขตป่าเขา สงครามประชาชนได้หล่อหลอมคุณสมบัติพิเศษไว้ในตัวเขาหลายประการ นอกจากความเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อกินนอนง่ายๆซึ่งเป็นคุณสมบัติประจำตัวทั่วๆไปของทหารป่าแล้ว สุวิทย์ ยังมีความสุขุมเยือกเย็นและรอบคอบ อันเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งด้วย ในนั้นสหายเชิดหรือสหายโอ โดยวัยวุฒิ ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของสหายนักศึกษาโดยทั่วไป อีกทั้งยังเคยเป็นถึงครูอาจารย์ของสหายบางคนที่เข้าป่าไปอยู่ร่วมในค่ายเดียวกัน ในยามที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกัน สหายเชิด จึงมักจะเป็นผู้คอยไกล่เกลี่ยด้วยความสุขุมเยือกเย็น ช่วยกันหาข้อสรุปของความขัดแย้ง คอยฉุดคอยรั้งมิให้ใช้อารมณ์รุนแรงเข้าหากัน และพยายามทำให้ข้อขัดแย้งต่างๆคลี่คลายลงไปด้วยเหตุและผลอยู่เสมอ